สวัสดีครับผม สวัสดี vlog ที่ สิบสอง นะครับผมคลิปนี้เราจะพามาเปิดกล่องของเรานะครับ เป็นกล่องอุปกรณ์ที่เราใช้ในการถ่ายทำของรายการทุกรายการในช่องเราทั้งหมดอัปเดตล่าสุดนะฮะอย่างนี้เราก็ไปดูกันว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับ เป็นอะไรใหม่ๆ นอกจากไมค์แล้วก็ไฟนะครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ ไปครับ นี่ครับผมกล่องน้อยๆของเรานะครับ จากห้าเดือนที่แล้วนะครับผมนี่ตอนนี้ก็มีแบบ มาเป็นกล่องเลยนะ อือหือ เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่อันนี้ฮะ ก็ เพิ่งทำถ่ายงานเสร็จมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ จริงๆเป็นของกล้องตัวเก่านะครับ ตัวแรกกล้องตัวแรกนะครับ อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้จากกล้องใหม่ที่ซื้อมานะครับ เช่นเดียวกัน เป็นเมมของ SanDisk นะครับ นี่เป็นของกล้องตัวเก่า แล้วก็นี้ก็จะเป็นของ ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งซื้อมาเนาะโอเค ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับ External Hard Disk จาก ดับเบิลยู ดี นะครับ ดับเบิลยู ดี เป็นรุ่น Passport นะครับ นี่ครับ นี่ สวยงามนะ ตัวเนี้ย คือก็เราก็ใช้ในการเก็บ footage เก็บเอฟเฟกต์เก็บเสียงต่างๆนะครับ มันก็จะแถมสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาด้วยนะครับ ดูตรงนี้สีฟ้าเนาะ ก็จะมี อันนี้เป็น แฟลชไดรฟ์ของ Kingston สิบหก จิกนะครับ แล้วก็ของ SanDisk สามสิบสอง โอเค ใช้เก็บ footage ใช้ส่งไฟล์อะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยคือเป็นของที่จำเป็นต้องใช้นะครับ อ้าว ในส่วนกล่องของเรามาเปิดหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง นี่ ก็จะรกรุงรังนิดนึงนะครับ กระเป๋า อันนี้กระเป๋าใส่ไมค์นะครับ ไมค์ก็ใช้อยู่นะ เป็นไมค์โมย่า แท่นชาร์จแบบสองช่องนะครับ ซื้อมานานแล้วนะครับ เพราะว่าอันเก่ามันพังนะครับ นี่เป็น hood hood ของ ของเลนส์นะครับ ปกติกล้องชุดนี้นะครับ จะเป็นกล้องสำหรับถ่ายภาพนิ่งนะครับ คือจะเหมาะสำหรับถ่ายภาพนิ่งนะครับ ถ้าวิดีโอก็จะ อาจจะต้องแบบ set up เยอะนิดนึงนะฮะ มาดูที่อันแรกกันก่อนเลย เป็นเลนส์รุ่น สิบแปดห้าห้า นะครับ ตัวรุ่นแรกครับของ Nikon นะครับ เลนส์ kit ที่แถมมากับกล้องนั่นแหละ ก็ใช้พอใช้ได้ครับ ถูๆถ่ายๆไปได้นะฮะ ต่อมาเป็นตัวนี้ครับ เป็นแมวฮะ เป็น เลนส์ของระยะ ห้าสิบ ครับผม ห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด นะ ตัวนี้คือถ่ายหลังละลายสวยงามครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการถ่ายวิดีโอแนว vlog เท่าไหร่เพราะว่าระยะมันแคบมากนะฮะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปนะ ถ่าย portrait เงี้ย ต่อมาก็จะเป็นตัวใหญ่นี่เลยครับ เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์สิบยี่สิบนะครับ เป็น ultra wide นะ f เริ่มที่สี่นะครับ ของเอ่อ Sigma นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ เป็นตัวเก่า ถ้าตัวใหม่ตรงข้างๆ มันจะมีที่สลับเป็น auto focus กับ manual focus ได้ ตัวนี้เป็นตัวเก่า ซึ่งเลนส์ตัวเก่าเนี้ยมันจะมีปัญหาตรงที่เวลาเราใช้กับกล้องรุ่นใหม่ มันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าเฟิร์มแวร์ของมันค่อนข้างเก่าแล้วนะฮะ นอกจากว่าเราต้องไปอัพเฟิร์มแวร์ของเจ้าเลนส์ก่อนนะฮะ แล้วก็กล้องตัวนี้ฮะ Nikon ดี ห้าพันสามร้อย นะครับผม ตัวนี้ซื้อมามือสองนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้เนาะ มันใช้งานได้ดีแหละ ที่เราต้องการคือเราต้องการถ่ายที่ หกสิบ เฟรมนะฮะ มันก็ตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ก็นี่มีครับมีประมาณนี้แหละฮะสำหรับการถ่ายวิดีโอครับซึ่งหลายคนนะอาจจะคิดว่าการถ่ายวิดีโอการถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายแค่มีกล้องมือถือก็ สามารถหยิบมาถ่ายได้แล้ว จริงๆ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ จริงๆ มันมีในเรื่องของขบวนการตั้งแต่ pre pro production post production ตั้งแต่การวางแผนเนี่ยเนาะมันก็จะต้องใช้ในเรื่องของความคิดนะครับ การคิดสร้างสรรค์ในการผลิตคอนเทนต์ออกมา แล้วก็ความอดทนนะครับ ในการเจออุปสรรคต่างๆ เช่นเจ้าแมวตัวนี้นะครับ หรือว่าระยะเวลาในการทำนะที่มันต้องใช้เวลานะไม่ใช่แค่ว่าทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับ เราต้อง ตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่ทำ อะไรสิทำคอนเทนต์ตั้งแต่ นำมาตัดต่ออัปโหลดว่าก็หลากหลายขั้นตอนมาก ซึ่งสำหรับใครนะครับที่คิดว่าเป็นมือใหม่และแบบว่าอยากจะลองทำนะฮะอยากจะทำและสนใจดูจากคลิปนี้ไปก็ลองทักเข้ามาคุยทักเข้ามาปรึกษาคำแนะนำกันก่อนได้ เรายินดีแนะนำนะวิธีการทำงานของเราได้นะฮะวันนี้คลิปมีประมาณนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่ใน vlog หน้านะครับ เราจะทำอะไรกันอีกอาจจะไปเที่ยวก็ได้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย